ยิ่งใหญ่จัดใหญ่อีกแล้วกับสุดยอดมหกรรมคอนเสิร์ตใหญ่ อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่า
อยากพักเมื่อท้อ นิ่งรออย่างคนสิ้นหวัง ฝั่งฝันฉันยังเลือนลางห่างเกิน
ยกวงใหญ่มาเต็มวงเต็มโชว์คอนเสิร์ตใหญ่ มาลีฮวนน่า
พี่ไม่รอตัวดำเหมือนกับมีดหมอ กับโอไปวัดไปว่า
แฟนเพลงพันธุ์แท้ทุกรุ่นทุกวัยต้องไม่พลาดชมคอนเสิร์ตใหญ่ อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่า
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเงาบางหรือ เปล่า ฝากจันทร์ถามข่าว
อย่าพลาดอย่าพลาดพบกันรอบค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนี้ย้ำอีกทีพบกันรอบค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 6 สิงหาคมนี้พบกันที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอพระแสงสนามหน้าที่ว่าการอำเภอพระแสงบัตรค่าชม 150 บาทเท่านั้นรับเก้าอี้เข้าชมได้เลย ชมคอนเสิร์ต2วงใหญ่ วงเบบี้ดัก
เธอเป็นข้าราชการแต่ฉันมันข้าวราดแกงเธอมีแต่ของแพงแพงฉันมีเพียงหม้อทำวันทั้งวันและถึงฉันมีต้มแต่ฉันไม่เคยจะลอกใคร
ปะทะศิลปินมาลีฮวนน่า
เห็นรางรถไฟนึกถึงสามวัยที่เรียนราม ป่านนี้คนงามเรียนอยู่ปี3กว่า